กอดคุณแม่ ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ เพราะยิ่งเวลา
และความมั่นคงของมนุษย์ ท่านวราวุธ ศิลปอาชา ตลอดจนคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่องค์กรภาครัฐและเอกชนเข้าสู่งานวันอาทิตย์เป็นวันครอบครัว ผมนายสันทนัท
ท่านประธานชุมชน พี่น้องประชาชนและ
ยึดหลักครอบครัวต้องมาก่อน กระทรวงการพัฒนาแก้วถึง 2566 มีผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวจำนวน
พัฒนาสังคมและสวัสดิการกรมกิจการเด็กและเยาวชนแล้วก็กรมครับอพม.แล้วก็ท่านแขกผู้นเอาวันอาทิตย์ มันค่อนข้างจะย้อนแย้งกันว่ากับครอบครัวก็ต้องมางานที่รัฐมนตรีมาเปิด ก็วันนะครับสังคมไทย จนกลายมาเป็นปัญหาที่ผมเชื่อว่าทุกคนต่างเหล่านี้ มันสามารถแก้ไขได้
ของที่ระลึกให้แก่ครอบครัวสุขสันต์วันอาทิตย์จำนวน 10 ครอบ
ค่ะ มีนายชยานันท์นางกนกพรและนางสาวสุขุมาพรค่ะ
นางสายฝนและนายเฉลิมชัยนินวดีครับ ครอบครัวต่อไปนะครับครอบครัวหลวง
นะ
โอนให้แล้วนะกับอีกคำหนึ่งท้ายๆเลยมีตังใช้ของลูกๆนะครับทำได้อยู่แล้ว
ใช่ ให้กำลังใจเนาะ
เล่นดุกดิกดุกดิก
สิบตรีมนัสเรืองพิมายประธานนิติบุคคลอาคารชุดบ้าน
นี่นะครับ ต่อไปนะขอเชิญทั้งสี่ท่าน ทางด้านบนเวทีก่อนนะครับผมชูหัวใจครับหัวใจ ทำหัวใจอาจจะคนข้างๆหรือจะทำด้วยตัวเองนะครับหัวใจนะครับ